ใส่กะละมังผู้ละอันอันเนาะจ้า ก็มานั่งแทะ น้องชายก็จะเป็นผู้ผ่าให้ อันนี้ก็จะมาแกะเอาเมล็ดจั่งซี้ล่ะ หยิบออก หยิบออก ขวดออกจ้า เอามือนี่ล่ะ แทะ แทะ แทะออกเนาะค่ะพี่น้อง ผ่าเนาะจ้า ผ่าแล้วก็มาแคะเอาในมันใส่กะละมังเนาะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ เบิ่งดูจ้า ในก็ได้หลายอยู่ รอบนี้ก็จะสมบูรณ์แบบนี้ล่ะจ้า ได้อยู่บ้านอยู่ซองเนาะ ก็จะเฮ็ดฮ่มอยู่กันแบบนี้ล่ะจ้า แกะเอาเมล็ด น้องก็ผ่าเอาแบบนี้ล่ะจ้า ผ่าเอาเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ ผ่าเนาะจ้า ผ่าแล้วก็มาแคะเอาในมันใส่กะละมังเนาะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ เบิ่งดูจ้า ในก็ได้หลายอยู่ รอบนี้ก็จะสมบูรณ์ ผ่าเอาแบบนี้ล่ะจ้า ผ่าเอาเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ จ้า บ๊ายบายเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณจ้า ผ่าหมากสก๊อตจ้า คลิปเด้อพี่น้อง จารุวรรณก็จะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้ล่ะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณเมล็ดเนาะจ้า ก็จะนั่งเฮ็ดกันจั่งซี้ล่ะจ้า ปลูกแล้วอันงวดนี้ 4,000 ต้นจ้าพี่น้อง เบิ่งดูน้องเขยกะ ชายก็จะเป็นผู้ผ่าให้ อันนี้ก็จะมาแกะเอาเมล็ดจั่งซี้ล่ะ หยิบออก หยิบออก ขวดออกจ้า เอามือนี่ล่ะ แทะ แทะ แทะออกเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า แกะเอากัน มานั่งแกะกัน ใส่กะละมังผู้ละอันอันเนาะจ้า ก็มานั่งแทะน้อง สวัสดีค่ะ มาจ้า มื้อนี้เก็บหมากสก๊อตเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มาเลยแบบนี้ล่ะจ้า ได้อยู่บ้านอยู่ซองเนาะ ก็จะเฮ็ดฮ่มอยู่กันแบบนี้ล่ะจ้า แกะเอาเมล็ด น้องก็ผ่าแล้ว น้องๆ มาผ่าเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาซอยงานน้องเขาเนาะ มื้ออื่นก็เขาก็อาจจะร่วมแบบว่าจ้างคนมาผ่าซอยเนาะค่ะ แกะคลิปเด้อพี่น้อง จารุวรรณก็จะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้ล่ะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณ ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า แกะเอากัน มานั่งแกะกัน ใส่กะละมังผู้ละอันอันเนาะจ้า ก็มานั่งแทะน้องจ้า บ๊ายบายเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณจ้า ผ่าหมากสก๊อตจ้า ผ่าเอาแบบนี้ล่ะจ้า ผ่าเอาเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูจ้า เมล็ดเพิ่นแกะออกแล้วขาวจูนพูนพี่น้อง ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า แกะเอากัน มานั่งแกะกัน ใส่กะละมังผู้ละอันอันเนาะจ้า ก็มานั่งแทะน้องหมากสก๊อตเนาะ อันกองเต็มอยู่จ้า 4,000 หน่วยเนาะจ้า 4,000 ต้น เอาต้นละหน่วย เอาต้นละลูก เอาต้นละผล แบบนี้ล่ะจ้า ได้อยู่บ้านอยู่ซองเนาะ ก็จะเฮ็ดฮ่มอยู่กันแบบนี้ล่ะจ้า แกะเอาเมล็ด น้องกะพัง ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า เกษตรเนาะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เด้อจ้า ผู้ที่สนับสนุนเกษตรบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่รับชม ทรายก็จะเป็นผู้ผ่าให้ อันนี้ก็จะมาแกะเอาเมล็ดจังซี่ล่ะ หยิบออก หยิบออก ขวดออกจ้า เอามือนี่ล่ะ แทะ แทะ แทะออกเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า เกษตรเนาะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เด้อจ้า ผู้ที่สนับสนุนเกษตรบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมเมล็ดเนาะจ้า ก็จะนั่งเฮ็ดกันจังซี่ล่ะจ้า ปลูกแล้วอันงวดนี้ 4,000 ต้นจ้าพี่น้อง มึงดูน้องเขยกะผ่าเอาแบบนี้ล่ะจ้า ผ่าเอาเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ ปูนแบบอยู่จ้าพี่น้อง เกษตรน่ารู้เนาะค่ะ เฮ็ดอยู่แบบนี้ล่ะจ้า บ่ทันได้เก็บเบิดเด้อจ้า มีหลายพันธุ์จ้า แบบนี้ล่ะจ้า ได้อยู่บ้านอยู่ซองเนาะ ก็จะเฮ็ดฮ่มอยู่กันแบบนี้ล่ะจ้า แกะเอาเมล็ด น้องกะพัง ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า แกะเอากัน มานั่งแกะกัน ใส่กะละมังผู้ละอันอันเนาะจ้า ก็มานั่งแทะน้องเมล็ดเนาะจ้า ก็จะนั่งเฮ็ดกันจังซี่ล่ะจ้า ปลูกแล้วอันงวดนี้ 4,000 ต้นจ้าพี่น้อง มึงดูน้องเขยกะแล้ว น้องๆ มาผ่าเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาซอยงานน้องเขาเนาะ มื้ออื่นก็เขาก็อาจจะร่วมแบบว่าจ้างคนมาผ่าซอยเนาะค่ะ แกะผ่าเอาแบบนี้แหละจ้า ผ่าเอาเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ จ้า บ๊ายบายเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณจ้า ผ่าหมากสก๊อตจ้า คลิปเด้อพี่น้อง จารุวรรณก็จะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจังซี่ล่ะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณ ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า แกะเอากัน มานั่งแกะกัน ใส่กะละมังผู้ละอันอันเนาะจ้า ก็มานั่งแทะน้อง ผ่าเอาแบบนี้ล่ะจ้า ผ่าเอาเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ จ้า บ๊ายบายเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณจ้า ผ่าหมากสก๊อตจ้า หมากสก๊อตเนาะ อันกองเต็มอยู่จ้า 4,000 หน่วยเนาะจ้า 4,000 ต้น เอาต้นละหน่วย เอาต้นละลูก เอาต้นละผลแล้ว น้องๆ มาผ่าเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาซอยงานน้องเขาเนาะ มื้ออื่นก็เขาก็อาจจะร่วมแบบว่าจ้างคนมาผ่าซอยเนาะค่ะ แกะเอาเมล็ดเนาะจ้า ก็จะนั่งเฮ็ดกันจังซี่ล่ะจ้า ปลูกแล้วอันงวดนี้ 4,000 ต้นจ้าพี่น้อง มึงดูน้องเขยกะปูนแบบอยู่จ้าพี่น้อง เกษตรน่ารู้เนาะค่ะ เฮ็ดอยู่แบบนี้ล่ะจ้า บ่ทันได้เก็บเบิดเด้อจ้า มีหลายพันธุ์จ้า ปูนแบบอยู่จ้าพี่น้อง เกษตรน่ารู้เนาะค่ะ เฮ็ดอยู่แบบนี้ล่ะจ้า บ่ทันได้เก็บเบิดเด้อจ้า มีหลายพันธุ์จ้า คลิปเด้อพี่น้อง จารุวรรณก็จะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้ล่ะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณ เบิ่งดูจ้า เมล็ดเพิ่นแกะออกแล้วขาวจูนพูนพี่น้อง ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้า แกะเอากัน มานั่งแกะกัน ใส่กะละมังผู้ละอันอันเนาะจ้า ก็มานั่งแทะน้องจ้า บ๊ายบายเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณจ้า ผ่าหมากสก๊อตจ้า ผ่าเอาแบบนี้ล่ะจ้า ผ่าเอาเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูจ้า เมล็ดเพิ่นแกะออกแล้วขาวจูนพูนพี่น้อง หมากสก๊อตเนาะ อันกองเต็มอยู่จ้า 4,000 หน่วยเนาะจ้า 4,000 ต้น เอาต้นละหน่วย เอาต้นละลูก เอาต้นละผล พูนแบบอยู่จ้าพี่น้อง เกษตรน่ารู้เนาะค่ะ เฮ็ดอยู่แบบนี้ล่ะจ้า บ่ทันได้เก็บเบิดเด้อจ้า มีหลายพันธุ์จ้า สวัสดีค่ะ มาจ้า มื้อนี้เก็บหมากสก๊อตเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มาเลย สวัสดีค่ะ มาจ้า มื้อนี้เก็บหมากสก๊อตเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มาเลยคลิปเด้อพี่น้อง จารุวรรณก็จะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้ล่ะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณ สวัสดีค่ะ มาจ้า มื้อนี้เก็บหมากสก๊อตเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มาเลยเหรอ น้องๆ มาผ่าเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาซอยงานน้องเขาเนาะ มื้ออื่นก็เขาก็อาจจะร่วมแบบว่าจ้างคนมาผ่าซอยเนาะค่ะ แกะเหรอ น้องๆ มาผ่าเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาซอยงานน้องเขาเนาะ มื้ออื่นก็เขาก็อาจจะร่วมแบบว่าจ้างคนมาผ่าซอยเนาะค่ะ แกะแบบนี้ล่ะจ้า ได้อยู่บ้านอยู่ซองเนาะ ก็จะเฮ็ดฮ่มอยู่กันแบบนี้ล่ะจ้า แกะเอาเมล็ด น้องก็ผ่าคลิปเด้อพี่น้อง จารุวรรณก็จะอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้ล่ะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณ ผ่าเนาะจ้า ผ่าแล้วก็มาแคะเอาในมันใส่กะละมังเนาะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ล่ะ เบิ่งดูจ้า ในก็ได้หลายอยู่ รอบนี้ก็จะสมเมล็ดเนาะจ้า ก็จะนั่งเฮ็ดกันจั่งซี้ล่ะจ้า ปลูกแล้วอันงวดนี้ 4,000 ต้นจ้าพี่น้อง เบิ่งดูน้องเขยกะผ่าเอาแบบนี้ล่ะจ้า ผ่าเอาเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ จ้า บ๊ายบายเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณจ้า ผ่าหมากสก๊อตจ้า สวัสดีค่ะ มาจ้า มื้อนี้เก็บหมากสก๊อตเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มาเริ่มผ่าเอาเมล็ดมันเนาะค่ะเนาะ พืชเทศกิจ ผ่าเอาเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูค่ะ เต็มกะละมัง เบิ่งดูจ้า เมล็ดเพิ่นแกะออกแล้วขาวจูนพูนพี่น้อง ผ่าเอาแบบนี้แหละจ้า ผ่าเอาเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะเนาะ แล้วน้องๆ มาผ่าเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาซอยงานน้องเขาเนาะ มื้ออื่นก็เขาก็อาจจะร่วมแบบว่าจ้างคนมาผ่าซอยเนาะค่ะ แกะหุ่นแบบอยู่จ้าพี่น้อง เกษตรน่ารู้เนาะค่ะ เฮ็ดอยู่แบบนี้ล่ะจ้า บ่ทันได้เก็บเบิดเด้อจ้า มีหลายพันธุ์จ้า เบิ่งดูจ้า เมล็ดเพิ่นแกะออกแล้วขาวจูนพูนพี่น้อง ทรายก็จะเป็นผู้ผ่าให้ อันนี้ก็จะมาแกะเอาเมล็ดจังซี่ล่ะ หยิบออก หยิบออก ขวดออกจ้า เอามือนี่ล่ะ แทะ แทะ แทะออกเนาะค่ะพี่น้อง แล้วน้องๆ มาผ่าเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาซอยงานน้องเขาเนาะ มื้ออื่นก็เขาก็อาจจะร่วมแบบ